จริยาโหนติง กุณุตลา นุสาสกา ข้าขอ ระนม กระรักระคุณ อภิวาทนาการ กราบคุณ อรุณ คุรุประทาน อิตเท ทวีสัน สิ่งทรง อุดม คติประพฤติ นารยึด ประคองทัน ครูชี้ วิธี ทุสานัน อนุสาสน์ประภาสอน ให้เรื่องและเปลืองปริวิชาน นาตการ สถาพร ท่านแจ้งแสดงนิติบร ดานุยน ยุบนสาร โอบเอื้อและเจือคุณวิจิตร ธนุสิทธิ์ นิรันดร์การ ไปเบื่อก็เพื่อ ดารุณชาญ ลุชราชประภาสสัน บาปบุญ ก็สุนทราทแรง ธุระแจงประจักษ์รัน เพื่อสิทธิสริคติจรัน มาละเถิดพดุงธรรม ปวงข้า ประชา มิกาสิ สยาธิ ระลึกธรรม ด้วยสัพ สัพพะ กามลนาม อนุสรณ์พเดียนคุณ โปรดอวยสุขิต ภาระเนก อาดิเรกเพราะแรงบุญ ส่งเสริมเฉลิมพระหุรสุนทรสิทธิ์เสมอเถิด ปัญญาวุฒิ กะเลเต เต จินโน วาเท นามา มิหัง